พื้นฐานของการพัฒนาประเทศส่วนหนึ่ง คือการมีไฟฟ้าใช้โดยทั่วถึงทั้งภาคประชาชน ภาคอุตสาหกรรม และสาธารณูปโภคของภาครัฐ จึงได้มีการจัดสรรงบประมาณในการขยายสาธารณูปโภคในส่วนนี้อย่างต่อเนื่องทุกปี ดังนั้น การวางแผนที่จะขยายระบบส่งไฟฟ้าให้กระจายทั่วถึงในทุกภาคส่วน จึงเป็นส่วนสำคัญในความสำเร็จของแผนดังกล่าว
โอเคครับผมก็ทางเรานะครับบริษัทศิลกรจำกัดมหาชนนะครับของเราทำธุรกิจหลักทั้งหมด3ธุรกิจด้วยกันนะครับ
อืม
ธุรกิจแรกก็คือธุรกิจผลิตภัณฑ์คอนกรีตนะครับเรามีโรงงานทั้งหมด6โรงงานนะครับกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศนะครับลูกค้าหลักเราก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับโรงงานเรามีตั้งแต่ภาคเหนือคือลำปางภาคอีสานที่กาฬสินธุ์นะครับ
อืม
ภาคกลางที่ชัยนาทนะครับภาคตะวันออกที่ชลบุรีที่ใต้เรามี2โรงงานมีสุราษฎร์ธานีกับสงขลานะครับ
ครับ
ธุรกิจที่2จะเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างระบบสายส่งไฟฟ้านะครับก็เป็นทั้งงาน overhead นะครับงานปักเสาพัดสายนะครับแล้วก็งาน underground นะครับงานไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
อืม
ลูกค้าหลักของเราก็มีทั้ง3การไฟฟ้านะครับก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและมีการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
อืม
ธุรกิจที่3เป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างโยธานะครับของเราก็ทำได้ตั้งแต่งานอาคารเขื่อนกำแพงกันดินสะพานนะครับทั้งธุรกิจที่2และที่3เนี่ยเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นะครับจาก6โรงงานของเราในการเป็นต้นทุนของงานก่อสร้างนะครับก็ทำให้มี cost saving ตรงนี้ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของเราในการประมูลงานครับ
อืมก็ถือว่าเรามีต้องบอกว่าเป็นโรงงานของเรานี่ครบทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเลยไหมครับครบไหมครบเนาะ
ครับ อือหือครับครบครับครบครับของเราเป็นบริษัทเดียวในประเทศนะครับที่มีโรงงานผลิตเสาไฟฟ้าครบทุกภาคของประเทศ
ครับ อืม
คือภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้นี่เรามีครบทุกภาคเลยครับ
อืม
ขอครับในทางในส่วนของจุดแข็งของศิลกรนะครับหนึ่งก็คงเป็นประสบการณ์
อืม
กว่า30ปีนะครับบริษัทก่อตั้งตั้งแต่ปี 2532 นะครับก็เริ่มที่ธุรกิจผลิตภัณฑ์คอนกรีตก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ปีประมาณปีสี่กว่าๆนะครับ2542เลเซนะครับก็เริ่มทำงานสายส่งแล้วประสบการณ์เราก็20กว่าปีนะครับ
อืม
งานโยธาเราก็ทำมา10กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยก็จะเป็นไอตัวโรงงานที่เราได้คุยกันไปนะครับว่าของเรากระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศนะครับ
อืม ครับ อืม
ไม่ว่างานจะขึ้นที่ตรงไหนเนี่ยเราของเราก็พร้อมส่งนะครับ
อืม
รัศมี200กิโลเนี่ย200กิโลเมตรนะครับโรงงานเราสามารถครอบคลุมได้ทุกพื้นที่ของประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ข้อที่สามที่เป็นข้อได้เปรียบของเราก็คือว่าจุดแข็งนะครับก็จะเป็น synergy ของสามธุรกิจในบริษัทเรานะครับกล่าวคือว่าอย่างเช่นงานสายส่งระบบไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะงาน
ครับ
Overhead เนี่ยที่เป็นงานของไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราก็สามารถใช้ต้นทุน ที่เป็นเสาไฟฟ้าจากผลิตภัณฑ์โรงงานของเราเองได้นะครับ
อืม
แล้วก็ทั้งนี้ในส่วนที่สามที่เป็นธุรกิจงานรับเหมาโยธานะครับเราก็จะเน้นไปที่งานกำแพงกันดินงานเขื่อนงานสะพาน
ครับ
ซึ่ง ผลิตภัณฑ์หลักในการก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นเสาที่เราผลิตได้เองที่6โรงงานเราครับ
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าพูดถึงพวกสายส่งนี้เราไอ้ที่มีโครงการเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยเราทำด้วยไหมครับ
ครับ อืม อ๋อทำด้วยครับทำด้วยครับ
อืม อืม
ในส่วนของการเสาไฟฟ้าลงดินนะครับเราก็รับงานของทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะครับเราเข้าทั้งสองการไฟฟ้าเลย
ครับ อืม
และตอนนี้มันมีบิดออกมาเนี่ยเราก็เข้าประมูลอยู่ต่อเนื่องครับผม
อืม เพราะงั้นเราแล้ววันทุกวันนี้เรารับงานสายส่งเห็นว่า
อืมครับ
ในส่วนของ อ่า กี่ kV อะครับเป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเป้าในการที่เราจะขยายในอนาคตนะครับเป็นเป้าที่เราต้องการจะ
ครับ
growth ในอนาคต ก็คืออย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย115 kV นะครับ
ครับ
ระดับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยของไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตรงนี้เราเข้าได้แล้วเข้าได้อยู่แล้วนะครับเป็นระดับแรงดันสูงสุดของไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ อืม
ในส่วนของไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือ EGAT นะครับ จะมีทั้งหมด3แรงดันด้วยกันเริ่มตั้งแต่115 kV อันนี้ทางศิลกรเข้าได้
ครับ
นะครับ 230 kV เนี่ยปัจจุบันนี้เรา consortium กับบริษัทต่างชาตินะครับ
ครับ
สิ้นปีนี้เนี่ยงานน่าจะจบนะครับ
อืม
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราจะสามารถเข้าประมูล 230 kV ได้เองนะครับ
อืมครับ
หลังจากจบงานแล้วนะครับ
อืม
ก็ Project Value เนี่ยต่อโครงการ 115 kV เนี่ยประมาณ100กว่าล้านนะครับ 100ต้นๆ
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 230 kV เนี่ยมูลค่ามันจะประมาณ300ล้านขึ้นไปนะครับ
โอ้ อืม
แล้วก็ในอนาคตอีก2ปีข้างหน้านะครับเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะประมูลงาน 500 kV ให้ได้นะครับ
อืม
ซึ่งเรามี partner ที่เจรจากันอยู่นะครับ
อืม
ในส่วนของ 500 kV เนี่ยจะเป็นระดับแรงดันสูงสุดของประเทศไทยแล้วนะครับคู่แข่งก็จะจำนวนน้อยลงนะครับ
ครับ อืม
มูลค่าโครงการก็จะเป็น 1,000 ล้าน1,000 ล้านบาทขึ้นไปครับผม
โอ้
อ๋อข้อหลักเราคงเอาไป finance ไอตัว growth ที่เราจะเติบโตในส่วนของงานสายส่งระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ ราคาหุ้นเรา80สตางค์นะครับขาย 115ล้านหุ้นก็ได้เงินประมาณ90กว่าล้านนะครับ
ครับ ครับ
ส่วน70ล้านเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปใช้ finance ไอตัวงานก่อสร้างที่จะขยายนะครับทั้งในส่วนของสายส่งด้วยแล้วอาจจะมีงานโยธาบ้างนะครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งเราโฟกัสไปที่สายส่งเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ
อืม
ในส่วนที่เหลืออีกประมาณ20ล้านนะครับเราจะเอาไปใช้ปรับปรุงประสิทธิภาพของโรงงานนะครับโดยเราคงเน้นไปที่เรื่องรถขนส่งนะครับรถขนส่งเราอาจจะมีการ replace บางส่วนนะครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เรามีรถขนส่งเนี่ยของบริษัทเองกระจายอยู่6โรงงานเราเนี่ยประมาณ30กว่าคันนะครับ
ครับอืม
เราก็จะไป replace ไอ้ตัวที่มันเป็นรุ่นเก่าก่อนนะครับรุ่นที่จริงๆแล้วของบริษัทเนี่ย
อืม
รถขนส่งอายุใช้งานเนี่ยค่อนข้างนานประมาณ 20กว่าปีก็มีนะครับเราคงไปเปลี่ยนรถที่เก่าที่สุดก่อนครับผม
ครับ อืม อืมฮึครับแล้วอย่างนี้เรา ปัจจุบันเนี่ยเรามี backlog อยู่เยอะไหมครับแล้วก็จะรับรู้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ครับ ตัวเลข backlog เราณ Q2 นะครับเรามีงานก่อสร้างอยู่160ล้านนะครับ
ครับ
รับรู้ภายในปีนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็งานผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอยู่ประมาณ90ล้านก็รับรู้ปีนี้เหมือนกันครับ
อืม อืมฮึ
ในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะมีผลงานประมาณ200ล้านนะครับ
อืมอืมแล้วโดยครับ
ที่จะต้องประมูลเพิ่มครับเพื่อทำงานในปีหน้าครับ
ครับ แล้วโดยแต่ละงานแต่ละโปรเจกต์ที่เป็น backlog ของเราเนี่ยเรามีระยะเวลา
ครับ
ที่จะรับรู้มันเนี่ยแต่ละโครงการได้นานไหมครับ โดยเฉลี่ย
ครับ อ๋อครับโดยเฉลี่ยแล้ว งานก่อสร้างของบริษัทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1ปีนะครับในส่วนของงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็งานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยส่วนใหญ่สัญญาจะอยู่ที่ประมาณ2ปีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของงานผลิตภัณฑ์คอนกรีตเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว backlog มันจะหมุนเร็วนะครับ
อืม
ก็ backlog จะไม่ได้อยู่กับทางบริษัทนานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องส่งมอบภายในประมาณสัก2เดือน3เดือนนะครับประมาณนี้ครับผม
อืม ครับ
อ๋อเรื่องผลกระทบนะครับ
ครับ
ก็ตอนโควิดเนี่ยเรากระทบจากเรื่องที่มีการล็อกดาวน์นะครับ
อืม
กล่าวคือตัวผลิตภัณฑ์คอนกรีตเราอะนะครับมันต้องส่งของข้ามจังหวัด เกือบจะทั้งหมดนะครับออเดอร์เราเนี่ยมันก็มีการขนส่งที่มันล่าช้าออกไปนะครับก็ส่งข้ามจังหวัดไม่ได้
ครับ
ทีนี้ในส่วนของการผลิตก็ผลิตต่อเนื่องนะครับก็ต้องกองไว้ที่โรงงาน
อืม อืม
ส่งของไม่ได้ใน Q1 แล้วก็ต้น Q2 นะครับ
ครับ
แต่ก็ในส่วนของพอสถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายนะครับเราก็ทยอยส่งสินค้าเร่งระดมส่งไปใน Q2 Q3 ก็เริ่มเป็นปกติแล้วนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์คอนกรีตนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของงานรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็ติดเรื่อง การก่อสร้าง สามารถดำเนินงานไปได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากทางการไฟฟ้าเนี่ยเขามีนโยบาย work from home นะครับตอนช่วงโควิดเนี่ย
ครับ อืม
ก็ไม่มีทาง inspector ที่จะมาตรวจงานนะครับ ก็คือสรุปว่าเราส่งมอบงานไม่ได้แต่ว่างานก่อสร้างก็คือเดินตาม
อืม
progress ไปนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยในส่วนของการบริหารจัดการเนี่ยเราก็อาศัยว่าพอมันคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ยเรื่อง work from home เริ่มลดลงแล้วเนี่ยเราก็เร่งตรวจรับงานนะครับ แล้วก็เร่งส่งของ
อืม อืม
ซึ่งในส่วนของ Q2 Q3 เนี่ยเราก็เร่งส่งของเร่งตรวจรับงานเนี่ยตอนนี้ก็ได้ pick up เข้ามา ใกล้เคียงกับที่เราวางแผนไว้ตอนช่วงแรกนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่มันกระทบตอน Q1 ไปเนี่ยสิ่งที่มันจะกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัว bid นะครับ bid ที่จะต้องออกประมูลของหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ถูก
อืม
postpone ออกไปเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้า overall ปีนี้เราเนี่ยก็อาจจะ ลดลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่คงใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ เพราะตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ที่ปีนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปที่ประมาณ
อืม
700 นะครับ
ครับอืม
ทีนี้เนี่ยพอโดนผลกระทบจากโควิดไปตอน Q แรกทุกอย่างมัน delay ออกมานะครับ
อืม
ก็ตอนนี้เป้าเราก็อาจจะปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 650 นะครับ 650 660 ล้านครับผม
อืม อืมนิดเดียวครับนิดเดียวไม่เยอะครับไม่เยอะ <chuckles> ถือว่าไม่เยอะครับแค่นี้เอง <chuckles> แล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่ครับก็จริงๆแล้วมันกระทบนี่คือว่าไม่ได้หมายถึงว่า
ครับ
growth มันหายไปนะครับแต่มันถูก
อืมอืมอืม
postpone ออกไปเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืมอืมครับเข้าใจ
อ๋อครับผมก็ ในส่วนของการ growth ของบริษัทนะครับหลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์คอนกรีตเราก็คงเน้นไปที่การ maintain ยอดขายนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมา 5 ปีย้อนหลังเราขายผลิตภัณฑ์คอนกรีตได้เนี่ยประมาณ 400 ล้านบวกนะครับ
ครับ
เราคงมีเป้าที่จะ maintain ตรงนี้ทั้งในส่วนของยอดขายทั้งในส่วนของ gross margin นะครับ
อืม
แล้วในส่วนที่เราจะ growth เนี่ยในส่วนที่เราจะ growth ต่อไปเนี่ยคืองานสายส่งระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งงานสายส่งระบบไฟฟ้าเนี่ยเราก็ตั้งเป้าที่จะ growth ไปในส่วนของงานที่เป็น 230 kV ที่เราจะจบงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะทำเข้าไปประมูลงานด้วยตัวเองได้นะครับ
อืม
แล้วก็ 500 kV คงเป็น step ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นใน 3 ปีถึง 5 ปีเนี่ยถ้าตั้งเป้าก็คือปีหน้าเราสามารถเข้าประมูลงานจากที่โครงการละแค่ประมาณ100กว่าล้านนะครับ
อืม
เราสามารถที่จะเข้าโครงการที่ประมาณ 300 กว่าล้านได้นะครับ
อืม
แล้วก็ในอีก 2 ปีข้างหน้าเราตั้งเป้าที่จะประมูล 500 kV ให้ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ สัญญาเนี่ยมันจะประมาณ 2 ปีนะครับ
ครับอืม
ก็เลยเซว่าอีก 2 ปีประมูล 500 ได้ อีก 2 ปีทำงาน เพราะฉะนั้นภายใน 5 ปีข้างหน้านับจากวันนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าที่จะเข้างาน
ครับ
500 kV ด้วยตัวเองได้
อืม อืม
ก็คือมูลค่าโครงการมันจะอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทต่อโครงการนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของ substation ด้วยนะครับ
อืม
จริงๆเรามองบริษัทเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานนะครับ แล้วก็ยอดขายเราเนี่ยก็จะเติบโตตาม ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ
ครับ อืมอืม
เราก็จะเติบโตตามตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสถานีไฟฟ้าเราก็จะมีส่วนเข้าไปประมูลด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเรามี
อืม
partner ที่เป็นทั้งบริษัทในประเทศไทยนะครับแล้วก็บริษัทต่างชาติ
อืม
เพื่อที่จะเข้าประมูลงาน substation ทั้งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยนะครับ
ครับ อืมครับแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยโดยสัดส่วนรายได้นะครับจากถ้ามองแบบนี้เนี่ย
ครับ
คอนกรีตเสาไฟฟ้ากับสายส่งเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ สัดส่วนมัน
อือหือในส่วนของเสาไฟฟ้านะครับผลิตภัณฑ์คอนกรีตเรารวมเสาไฟฟ้ากับเสาเข็มนะครับแต่เราเน้นที่เสาไฟฟ้าเป็นหลัก
ครับ อืม
ก็สัดส่วนของผลิตภัณฑ์คอนกรีตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับ
ครับ
ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นงานก่อสร้างสายส่งไฟฟ้ากับงานโยธานะครับ
อืม ครับ
อีก 30-40% ครับผม
ครับแล้วมองว่ามีโอกาสมันจะขึ้นมา weight 50-50ไหมครับสำหรับสายส่งเพราะดูแล้ว margin มันน่าจะดี
ครับ อย่างนี้ครับคือจริงๆเราตั้งเป้าที่ว่าได้ผมได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับว่าตัวผลิตภัณฑ์คอนกรีตเราคง
ครับ
maintain ที่ประมาณ400ล้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น growth หลังจากนี้เราเนี่ยมันจะไป growth ที่ตัวสายส่งระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นไปตามแผนเนี่ยปีหน้ามันน่าจะขึ้นมาที่ 50-50 นะครับในส่วนของงานผลิตภัณฑ์
โอ้ครับ
50
อืม
ในส่วนของงานก่อสร้าง 50% ครับผม
อืม ก็ถือว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็ ยังไงไฟมันต้องทำตลอดนะครับแล้วเห็นว่ายังมีเรา
ครับ ครับ
หลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยเรา เอ๊ะหนี้สินต่อทุนเราเยอะไหมครับตอนนี้
ครับผม ยังไงนะครับขอโทษครับไม่ได้ยินคำถามครับเมื่อกี้
ดีอ่า อ่า หนี้สินต่อทุนนะครับ DE เราเยอะไหมฮะ
ครับ อ๋อครับครับอันนี้ก็จริงๆก็จะเป็นจุดแข็งจุดเด่นของเราอีกข้อหนึ่งนะครับ
DE ครับ อืมอืมอืม
เพราะตอนนี้ DE ของเราเนี่ยเรา DE ของเราต่ำมากนะครับ
ครับ
ณตอนนี้เนี่ย interest bearing debt นะครับของเราที่เป็นคำนวณออกมาเป็น DE แล้วอยู่ที่ 0.17 เท่านะครับ
โอ้
ใน Q2 นะครับ
อืม
ซึ่งใน Q3 เนี่ยก็น่าจะลดลงจากตรงนั้นด้วยนะครับ
โอ้โห
ซึ่งจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเน้นที่การใช้ equity finance เป็นหลักนะครับ
ครับอืม
ก็ใช้เงินทุนหมุนเวียนในการที่จะขยายกิจการนะครับ
อืม
มาตลอดการดำเนินงานที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตัว debt เนี่ยเราจะมีตัว debt ในสัดส่วนที่ต่ำมากนะครับ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าในส่วนของวงเงินเนี่ยเรามีไหมนะครับในวงเงินในส่วนของวงเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารนะครับของเรามี
อืม ครับ
พร้อมที่จะรับงานในระดับพันล้านเนี่ยจริงๆตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าพูดถึงในส่วนของตัว financing จากทางธนาคารนะครับทั้ง Project Finance ทั้ง
อือฮึ อืม
PN ทั้ง OD ทั้งพวก
อืม อืม
Bank Guarantee ต่างๆเนี่ยของเรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อเด่นข้อหนึ่งของเราเนี่ยเราคงเน้นที่หุ้นของเรานะครับ
ครับ
ที่จะเป็นหุ้นที่เน้นปันผลนะครับ
อืม
กล่าวคือ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทปันผลตอบแทนผู้ถือหุ้นมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็3ปีย้อนหลังเนี่ยเรา จ่ายปันผลที่มากกว่า 50% ของกำไรนะครับต่อเนื่องมา3ปี
ครับ อืม
แล้วก็นโยบายปันผลของเราเนี่ย 50% นะครับแต่ว่า 3ปีย้อนหลังนี่เราจ่ายเกินมาตลอดครับผม
อืม โอ้ครับแล้วหลังจาก จองซื้อไปแล้วเนี่ยครับปิดจองไปแล้วเนี่ยการตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ครับ อ๋อการตอบรับดีครับดีครับ
อืมอืม
ก็ เราก็ได้รับการตอบรับทั้งจากนักลงทุนรายย่อยนะครับนักลงทุนรายใหญ่นักลงทุนสถาบันนะครับ
ครับ อืม อืม
ก็ได้รับการตอบรับดีครับที่ได้รับการ feedback มาจากทาง underwriter นะครับ
ครับโอ้โฮ ก็หุ้นเรานี่แค่115ล้านเองใช่ไหมครับ
115 ล้านครับจริงๆเป็นหุ้นเล็กนะครับถ้าเกิดมองเราเป็นหุ้นเล็กเนี่ยใน
โอ้ ครับ
room ของการเติบโตในอนาคตก็ยังมีอีกเยอะครับผม
อืมโอเคเลยครับหุ้นเล็กราคาก็แหมน่าสนใจด้วยไม่ใช่อะไร
ใช่ครับใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยราคาของเราที่ขายราคา
<laughs> นะ นะ
80 สตางค์นะครับแต่ว่าณ
เออ อืม
ปัจจุบันเนี่ย book value ของบริษัทก็ไป 70 สตางค์แล้วนะครับ
อื
เราขายที่
ม
PE ประมาณ 8 เท่านะครับ
โอ้โฮต่ำมาก
แต่บริษัทเทียบเคียงเนี่ยตอนนี้ PE เฉลี่ยอยู่ประมาณ 11.5 ประมาณนี้นะครับ 11.5 เท่านะครับ
อืม อืม อือฮึ
ที่บริษัทเทียบเคียงก็ถือว่าเป็น discount ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
อืม แล้วอย่างงี้เราคาดหวังวันเทรดเป็นไงไหมครับเป็นไงบ้างครับน่าจะเขียวสดใสนะสถานการณ์แบบนี้
ครับ
<laughs> นะครับ <laughs> ครับ
<laughs> จริงๆผมมองว่าก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับก็ sentiment ตลาดจะเห็นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ในหุ้น IPO หลายๆตัวนะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
แต่ยังไงเนี่ยสำหรับทางบริษัทเองเนี่ยก็อยากจะให้มองที่พื้นฐานของบริษัทเป็นหลักนะครับเพราะเราก็มีจุดแข็งแล้วก็มีเป้าหมายที่เราเซตไว้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนในอนาคตนะครับผม
อืม ครับ
อ๋อครับผมก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณนักลงทุนทุกๆท่านนะครับที่ให้ความสนใจกับทางบริษัทศิลกรจำกัดมหาชนนะครับ ก็ในการเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้เนี่ยผมก็ หวังว่านะครับจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ stakeholder ทุกๆฝ่ายนะครับที่ทางบริษัทดีลด้วยอยู่นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นนะครับชุมชนรอบข้างนะครับ แล้วก็ซัพพลายเออร์ธนาคารต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้ถือหุ้นเนี่ยเรามุ่งเน้นตอบแทนผู้ถือหุ้นมาตลอดนะครับอย่างต่อเนื่องกล่าวคือ10ปีที่ผ่านมาเราจ่ายปันผลมาทุกปีนะครับ
ครับ
แล้วก็3ปีย้อนหลังเราจ่ายปันผลเนี่ยมากกว่า 50% ของกำไรนะครับ
อืม
ตามนโยบายเนี่ยเรากำหนดไว้ที่ 50% นะครับ
อืม
ในส่วนของ stakeholder เนี่ยกิจกรรม CSR บริษัทก็มีการจัดทุกปีนะครับโดยเน้นไปที่ชุมชนรอบๆข้างโรงงานนะครับทั้ง6 โรงงาน
อืม ครับ
ก็เข้าไปสนับสนุนเรื่องการศึกษา เรื่องศาสนาเรื่องสาธารณสุขต่างๆนะครับ
อืม อืม
ก็วนเวียนกันไปในส่วนของ6โรงงานนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็ต้องฝากศิลกรนะครับบริษัทศิลกรจำกัดมหาชนนะครับหรือ SK ไว้กับนักลงทุนทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับผม
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณภากรอย่างสูงเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาธุรกิจที่เติบโตต่อเนื่องมาตลอดอย่างยั่งยืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจของเรา เติบโตไปพร้อมกับเรา บริษัทศิรกรจำกัด มหาชน